อ่าเอาไม้มารวมหน่อยครับเอาสามร้อยแล้วก็ไปเอาสะพานข้างล่าง
เอาสามร้อยใช่ไหม โอเคได้
ใช่ ตอนนี้มีหนึ่งตอนนี้มีหนึ่งสองหก
เดี๋ยวผมเอาไปให้ ไอ้เหี้ยแม่งไอ้สัสแทบหัก
โอ้ยเฮียโล่งสัตว์เฮียในนี่บ้านกูจริงป่ะน่ะ
โล่งโล่งสัตว์โล่งไวมากไอ้เหี้ย
ตื่นมาไม่ใช่แบบนี้นี่
ทุกคนทำงานกันอย่างขยันขันแข็ง
ในส่วนพี่บ๊อบบี้นั้น
<laughs> หยุดอยู่ <laughs>
ทุเรศ
ทุเรศ
หยอกหยอกช่วยอยู่ช่วยอยู่กูช่วยอยู่กูช่วยอยู่
เดี๋ยวก็ทุเรศ
หินหินหิน
ไวมากไอ้เหี้ยแบบไวมาก
คนละไม้คนละมือ
หิน หิน โอะ
อะไรอะไรนะขอขออีกรอบพี่บ๊อบบี้หิน
หินหิน หินหิน
อ๋อ
หิน
พอแล้วไม่ต้องย้ำไอสัตว์
อย่าลากยาวเดี๋ยวดูไม่ดี อย่าลากยาวเดี๋ยวพูดลากยาวเดี๋ยวดูไม่ดี
เป็นไรไม่รู้อ่ะแบบจู่ๆมันก็มา
โอ้ อาการดาวดาวดาวไม่ใช่ดาวธรรมดานะ
ดาวอะไรครับ
ดาวซินโดรม
ยอ
สวยน่ารักสวยน่ารักเอาดิเอาดิเอาดิ
น่าสวยน่ารักสวยน่ารัก
เคยดูกันไหมเคยดูกันไหมไอโฆษณาชีสแพนด้าเมื่อก่อนอ่ะ
ชีแพนด้าด้วยนะ
แพนด้า
ที่มันเป็นแพนด้ามาตบเด็กลงลงรถเข็นตลอดอ่ะ
เหมือนจะเคยปะวะ แต่ภาพภาพมันนึกไม่ออกอะ
เคยกันหมดแหละ เปิดเลยเปิดเลยโฆษณาชีสแพนด้า
เออกูเพิ่งสังเกตว่ามีคนนอนเตียงเดียวกูด้วย
ใครวะน่ะ
เหี้ย
หายแล้วกูทุบต้นไม้ใครออกเนี่ย
ใคร ใครนอนวะ
ปลูกคืนให้แล้วกันนะ
ลึกลึกกูหลอนวะเห็นอะไรดำๆวะกูแป๊บนึง เฮ้ยไม่หลอนไม่หลอน ใช่ปะวะมีคนปะตรงเนี้ย
เอเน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 เอ
กูนึกว่ากูหลอน คนที่ผมจะจีบอยู่ไหนวะ
เลวิส
เขาอยู่ที่ไหน
ผมชอบตกปลา ผมชอบเขาด้วยอะแต่เขาไม่ชอบผมบางทีอะ
ยอ
เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เก็บปะการังเน็ต
มาแล้วผมมาแล้ว
อันนี้ไปช่วยเก็บปะการังหน่อยนี้
ผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
ตรงนี้ ถามจริงครับช่วยเก็บหน่อย
เออเออติด ว้าว เออติด ว้าวเฮ้ยโดนปาด เฮ้ยเฮ้ยโดนปาด เขารถแรงกว่าผมอ่ะผมไม่ยอม กูเดินลงมาทำไม
แต่ทัชหน่อย
พี่พี่บอบบี้พี่บอบบี้พี่บอบบี้
ฮะ ว่าว่าว่า
พี่บอบบี้รู้ไหมว่ายี่ห้อรถเนี่ย มันคือเป็นเสียงของรถด้วยนะพี่รู้ไหม
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่ แบบซูซูกิเนี้ยซูซู
<laughs> ว่า
ยิ่ง
ซื้อซื้อเดี๋ยวไปเล่นบ้างซื้อซื้อมันขายได้ดอกเท่าไหร่ ดอกไม้ป่า
ไม่รู้ว่าแต่แต่น่าจะน้อยอยู่นะ
ลองสักดอกแล้วกันอ่ะ
สักดอกเลยเหรอไปผูกไปไปให้ไปให้บ๊อบบี้ลองหน่อย
ดอก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้
มาเลยค่ะพี่บ๊อบบี้ขา
อ่าบังเกอร์ก่อนกู
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวไกกู ยี่ อิว
นอนนอนนอนครับนอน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 
จานข้าวหมาไปทำไมเดี๋ยวนะจานข้าวหมาไม่ใช่ดีกว่านี่คืออะไรอ่ะ
こんなこといいな、できたらいいな、あんな夢こんな夢いっぱいあるけど、みんなみんなみん。